สถานการณ์ทิศทางการเงินของภาคใต้เราเหรอคะก็ก็อยู่ในแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ
อืม ครับ อื
โดยถ้าเกิดเรา
ค่ะ
ม
มองในเชิงของเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยเราก็คิดว่ามันมันดีขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเราเคยมีเงินเฟ้อในปีที่แล้วเนี่ยแตะค่อนข้างสูงสุดนะคะ
อืม
อยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้าหก ในเดือนมิถุนายนของปีที่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วตอนนี้เองเนี่ยเงินเฟ้อก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
ตอนนี้ณเดือนมีนาคมนะคะ ข้อมูลจากทางกระทรวงพาณิชย์เองก็ได้กำหนดระบุเงินเฟ้อของภาคใต้เราเองเลยเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าสอง ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
อัตราเงินเฟ้อก็ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
คือคือพี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะงงอาจจะไม่เข้าใจว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันแล้วมันมีผลกระทบต่อความเป็นอยู่อย่างไรช่วยอธิบายคร่าวๆได้ไหมครับท่านผอครับ
ได้ค่ะ คือคือคำว่าเงินเฟ้อเองเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะก็ต้องบอกว่าขออธิบายคำว่าเงินเฟ้อก่อนนะ
อืมครับ
ค่ะ
คะ เงินเฟ้อเนี่ยเป็นเรื่องของการวัดการเปลี่ยนแปลงของราคาณวันนี้นะคะ เทียบกับช่วงเวลาเดียวกันเมื่อปีก่อนนะคะ
อืม
อย่างเช่นเดือนนี้ก็คือเดือนมีนาคม
ครับ
ก็เทียบกับระดับราคาของในเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นเงินเฟ้อนะคะ
อืม
ทีนี้มันมีผลกระทบยังไงเงินเฟ้อก็คือจะมองในเรื่องของราคาที่เปลี่ยนแปลงไปถูกไหมคะถ้าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นก็คือแสดงว่าราคาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
เอ่อก็ก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเงินเฟ้อเนี่ยถ้ามันอยู่ในระดับสูงมากๆ ก็คือว่าราคาของสินค้าต่างๆ ก็อยู่ในระดับที่สูงค่ะค่ะเงินเฟ้อเนี่ยจริงๆเราก็มีสองหมวดที่เป็นหลักๆนะคะ เราเราเรียกว่าเป็นหมวดของหมวดพลังงานกับหมวดของอาหารนะคะกับเครื่องเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันเรานะคะทีนี้เนี่ยผลกระทบมันจะมาสองด้าน
อืม
ถ้าเป็นหมวดพลังงานเองก็มาจากในเรื่องของราคาน้ำมันต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนอาหารสดเองเนี่ยก็เป็นเรื่องของต้นทุนของผู้ประกอบการที่มีหรือว่าปริมาณของผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่นะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเรามีผักเยอะนะคะ ช่วงนั้นราคาผักก็จะถูกเงินเฟ้อก็อาจจะลดลงไปได้ เพราะว่าราคาของผักเนี่ยลดลงอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืม
มเมื่อก่อนเนี่ยเขามองเงินเฟ้อเขาเปรียบเขาปรับกันเป็นปีเดี๋ยวนี้เรามองอย่างนั้นไหมครับ
เงินเฟ้อเนี่ยปกติเนี่ยเราจะมีการรายงานจากของกระทรวงพาณิชย์ออกมาทุกเดือนนะคะ
อืมเป็นเดือนครับ
แต่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็มีการประมาณการเงินเฟ้ออยู่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีการประกาศประมาณการในช่วงที่เรามีการ
ครับ
ประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินนะคะ
ครับ
แล้วก็ออกมาเป็นจริงๆเราเราไม่อยากใช้รายเดือนเพราะว่าการรายเดือนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วบ้างช้าบ้างหรือว่าบางครั้งก็ไม่เปลี่ยนแปลงแต่เราจะดูเป็นภาพรวมนะคะ
อืม ครับ
ตลอดทั้งปีเลยนะคะว่าว่าเป็นเท่าไหร่ค่ะ เอ่อคิดว่าระยะข้างหน้านะคะก็น่าจะมีแนวโน้มลดลงนะคะ เพราะว่าจากข้อมูลของนโยบายรายงานนโยบายการเงินที่ผ่านมาเมื่อเดือนเมษายนเนี่ยนะคะ ก็คาดว่าเงินเฟ้อของไทยเนี่ยจะมีแนวโน้มลดลงนะคะ เพราะฉะนั้น เราคิดว่าทางภาคใต้เองก็จะมีแนวโน้มที่ลดลงเช่นเดียวกันค่ะ